ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาแกะกล่องนะครับ เป็น ผมไปเจอ Facebook มานะครับ ของร้านขายโทรศัพท์ร้านหนึ่ง แล้วก็เขาบอกว่า ส่งพัสดุไปแล้วเนี่ย ปลายทางเนี่ยไม่ยอมรับ แล้วก็ทำให้พัสดุตีคืนนะครับ ก็จะมีทั้งโทรศัพท์ ทอง แล้วก็พวก ลำโพงบลูทูธอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็บอกว่าจะเป็นกล่องสุ่มนะครับ เก็บเงินปลายทาง 200 บาท ตอนแรกก็เอ๊ะเขาจะพูดจริงหรือเปล่า ก็กลัวว่ามันจะมีปัญหาส่งมาไม่ 200 บาทจริง เพราะว่า ถ้ามันเป็นโทรศัพท์ หรือว่าเป็นลำโพงบลูทูธหรือเป็นทองอย่างที่เขาว่าจริงๆนะครับ ก็คือ 200 บาทมันจะคุ้มกันไหม แล้วก็มันจะเสี่ยงไหม ก็เลยไป search ลองหาข้อมูลดูนะครับใน Google ว่าร้านนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ปรากฏว่า ร้านนี้ก็มีตัวตนอยู่จริงนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ปิดเพจปิด Facebook หนีไปไหนนะครับ ก็เลยเอ้าลองสั่งดูนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกันดูเลยนะครับ งานนี้ไม่มีตัดต่อนะครับ ค่าส่งจริงวันนี้มาส่งถึงบ้านนะครับ 200 บาทจริงนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวก็มาแกะพร้อมกันเลย มาลุ้นกันนะครับว่าข้างในจะเป็นอะไร 200 บาทนี้ มันจะจริงไหมนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลนะครับ สำหรับ คนที่เจอนะว่าเอ้ย มัน เป็นอะไรยังไง 200 บาทเนี่ยมันจะได้อะไรนะครับ แต่ผมก็ยังแอบคิดอยู่นะครับ <laughs> มันคืออะไร ที่แน่ๆแล้วไม่ใช่โทรศัพท์นะครับ <laughs> มันลุ้นกันนะครับ <laughs> เป็นขวดน้ำนะ ก็ยังคิดอยู่นะครับ 200 บาทใครจะกล้าส่งโทรศัพท์มานะ ก็ ถามว่า 200 บาทแพงไหมก็ไม่ได้แพงนะครับ สำหรับคนที่ทำงานดีๆก็ไม่ได้เยอะแยะอะไร แต่ก็ มันคล้ายๆเป็นกล่องสุ่มครับ แต่เขาก็บอกว่าถ้าใครได้โทรศัพท์นะครับ ก็ช่วยรีวิวให้เขาหน่อย แล้วก็หรือว่าได้ทอง ก็ นะครับ ซึ่งผมก็คิดว่ามันคงจะยากนะครับ ก็เห็นกล่องมาตอนแรกก็ยังคิดว่าจะใช่โทรศัพท์หรือเปล่านะครับ ก็คิดว่าคงไม่ใช่อยู่แล้ว แต่ก็อยาก เป็นข้อมูลนะครับ เพราะว่า ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คิดอยู่ว่ามันจะเป็นอะไร มันจะจริงไหมนะครับ ได้โทรศัพท์จริงหรือเปล่า ได้ทองจริงหรือเปล่า ก็อันนี้ไม่มีตัดต่อเลยนะครับ ก็เป็น กระบอกน้ำนะครับ200 บาท <laughs> แพงไหมก็ ถ้าได้แบบนี้มันก็แพงนะแต่ถ้าได้โทรศัพท์มันก็ถูกก็อันนี้เป็นข้อมูลนะครับก็ลองดูกัน แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีคนได้โทรศัพท์จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะอัพลงเพจผมนะครับ จะบอกชื่อร้านนี้ไหม บอกหน่อยก็ได้ครับชื่อร้านเพื่อนโฟนนะครับ เขาจะลงอยู่ใน Facebook นะครับแต่ตอนลงเขาก็จะประมาณว่า เป็นพัสดุตีกลับนะครับมีโทรศัพท์ลำโพงบลูทูธมีทองคำอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจรับก็คือเก็บเงินปลายทาง200 บาทซึ่งมันก็ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงมันก็ถูกมากนะครับพอดีโทรศัพท์ผมก็ใกล้จะพังด้วยนะก็ มาลุ้นเผื่อได้โทรศัพท์แต่ก็อาจจะมีคนได้จริงนะก็ใครได้จริงก็เข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ แล้วก็มีโทรศัพท์มีบลูทูธมีทองอะไรเงี้ยครับแต่สำหรับผมเนี่ยนะก็คือได้แบบนี้นะครับ ชัดเจนนะฮะ200 บาทก็ จริงๆก็เป็นเรื่องที่แบบว่ามันก็ ยากนะครับที่คิดว่าเขาจะส่งให้จริงนะครับก็ อันนี้ก็ดูกันเอาแล้วก็ลองพิจารณากันเอาแต่ที่ผมสั่งมาเนี่ยเพราะว่าเห็นว่าราคามันแค่200 บาทถ้าเราโดน ก็คือ มันก็ไม่ได้แพงอะไรแต่ก็ ลองสั่งมาดูแล้วก็เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะทำคลิปเนี่ยเปิดกล่องอย่างเงี้ยให้คนที่อยากรู้ว่าไอ้ร้านนี้ส่งจริงหรือเปล่า นะครับมาได้ดูกันแล้วก็ คือกล่องนี้ไม่เคยแกะมาก่อนนะก็เพิ่งจะแกะกับ ต่อหน้าพวกเรานะครับตอนนี้นะครับก็ เป็นอย่างนี้นะครับแต่ก็อาจจะมีคนที่ได้โทรศัพท์จริงนะครับแต่ผมก็คิดว่าคงยากนะ แล้วก็ทองนี่ก็ผมคิดว่าอย่าไปหวังเลยแค่200 บาทจะมาได้ทอง มันก็ impossible ครับเป็นไปไม่ได้นะครับ โทรศัพท์ก็ยังพอลุ้นนะครับมีเครื่อง ถูกๆ1,000 2,000อะไรเงี้ยแต่ที่เขาพูดก็คือมีพวก Oppo iPhone Samsung อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่เป็นไรครับ200 บาทกับแก้ว1ใบก็ถือว่า เป็นการทดลองนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลให้พวก เรานะครับได้ศึกษานะครับว่าเป็นตัวอย่างผมเปิดมาแล้วได้แบบนี้ แล้วก็ถ้า200 บาทเนี่ยจะได้โทรศัพท์มัน ก็น่าจะยากอยู่นะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็หวังว่า คนที่ไปเจอนะครับแล้วก็ ใน Facebook ผมรู้สึกจะเห็นอยู่2ร้านนะครับแต่อันเนี้ยเป็นร้านเพื่อนโฟนนะครับ อยู่ที่ รู้สึกว่าจะลำลูกการังสิตนะครับ ก็ส่งมาแบบนี้นะครับ200 บาทก็ถ้าใครจะคิดว่า200 บาทจะได้โทรศัพท์ ก็อาจจะมีจริงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูกันแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับหวังว่าคนที่ อยากจะลองคงได้เปิดเข้ามาเจอYouTube ช่องผมดูแล้วก็จะเป็นข้อมูลนะครับในการตัดสินใจนะครับ ก็ต้องลองเสี่ยงดูนะครับอาจจะมีคนได้จริงนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ